ขอแฟนอยู่เกาะหนึ่งเดือน อดีตพระเอกไผ่ พาทิศรัก สิบ ปี อยากแต่งงานสร้างครอบครัว อัปเดตชีวิตของไผ่ พาทิศที่หายหน้าหายตาไปนาน หลังจากที่หมดสัญญากับช่องมากสี ละครเรื่องสุดท้ายที่หนุ่มไผ่เล่นคือผักบุ้งกับกุ้งนาง ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าเขาจะข้ามช่องมาทำงานกับช่องสาม สุดท้ายก็ถอนตัวไป และจากการที่เข้าไปส่องใน ไอ จี ส่วนตัวของหนุ่มไผ่มานั้น เห็นได้ว่าเขายังใช้ชีวิตแบบชิลๆ ท่องเที่ยวพักผ่อนผจญภัยอยู่เลยล่าสุดไผ่ พาทิศถือโอกาสโพสต์คลิปวิดีโอเพื่อให้คำตอบกับแฟนๆ ผ่านทางช่อง TikTok หลังพบว่ามีข้อความส่งมาถามไถ่ในประเด็นนี้เป็นจำนวนมาก โดยทางด้านไผ่บอกว่ามีหลายคำถามนะครับที่ถามผมเข้ามา เดี๋ยวนี้ยังเล่นละครอยู่ไหม ขอตอบว่ายังเล่นอยู่ครับ ก็เล่นอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้เห็นทางช่องเจ็ดนะครับ ก็เป็น จี เอ็ม เอ็ม บ้างช่องแปดบ้างอะไรแบบนี้ส่วนปีหน้ารอเปิดกล้องสองเรื่องไว้เลย ซึ่งก็จะมาอัปเดตกัน ขอฝากตัวไว้นะ น้องใหม่เข้าวงการ ปอลอฟิลเตอร์แอปนี้มันเนียนสุดๆอะ หลังจากนั้นคลิปนี้ก็ถูกแชร์ มีแฟนคลับแฟนละครเข้ามาคอมเมนต์ บอกเล่าถึงความคิดถึงต่อเจ้าตัวกันมากมายขณะเดียวกันทางด้านแฟนสาวของหนุ่มไผ่ก็อัปเดตว่าขณะนี้ทางด้านหนุ่มไผ่ได้เข้าไปเที่ยวในป่าก็ยังห่างๆแบบห่วงๆเพราะยังติดต่อไม่ได้คิดว่าทุกคนก็คงจะเป็นห่วงเหมือนกันล่าสุดก็หายไปสิบวันส่วนการกลับมาคบกันหรือคุยกันอีกครั้งในครั้งนี้ก็ยังคงสนิทใจเหมือนเดิมแต่จะเป็นอย่างไรก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป